ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกันนะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นี้ครับ สำหรับผู้ที่เกิดนะครับนะตามวันเกิดนี้นะครับ ราศีกันหรือนะครับผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนากันนะครับ สามารถฟังคลิปนี้ได้นะครับทั้งคู่เลยนะครับ เรามาดูดวงของคุณนะในเดือนธันวาคมนะส่งท้ายปี 2566 ราศีกันเนี่ยจริงๆแล้วในช่วงตุลาคมนะที่ผ่านมา 17 ตุลาคมเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะ หวั่นกลัวนะครับหรืออาจจะวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระราหูที่เล็งดวงชะตา คราวนี้หลายๆท่านน่าจะได้รับฟังไปแล้วนะได้รับฟังรับชมไปแล้วว่า มันก็มีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องที่ต้องระวังนะครับสำหรับราศีกันนะเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยเล็งดวงชะตาราศีก็เป็นพินทุบาทนะครับ แต่ราหูเนี่ยอยู่ใน ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนเป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีเขาเรียกว่าราหูจำศีลน่ะ ราหูในเรือนครูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาจะเป็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆหรือว่าความยุ่งยากวุ่นวายหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปนะฮะ เพราะว่าพฤหัสนั้นแปลว่าครูแปลว่าการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถามว่าคนเราเนี่ยการที่จะเรียนรู้ได้มันมีหลายวิธีนะหลายรูปแบบ เหมือนเวลาเราเข้าโรงเรียนนะเราไปเรียนรู้โดยที่มีครูเนี่ยมาบอกมาสอนนะครับ แต่สำหรับ ในอีกบางกรณีนะที่เราอาจจะไม่ได้พบเจอในห้องเรียน นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตเองเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีใครคอยบอกคอยสอนแต่บางครั้งเราต้องเผชิญกับมันก่อนนะครับแล้วก็จะได้มาเป็นคติสอนใจเป็นบทเรียนสอนใจนะครับ นั่นคือราศีกัน <laughs> ราศีกันคือเปรียบเสมือนบททดสอบที่มันอยู่นอกห้องเรียนนะครับเราจะต้องเจอเหตุการณ์ความยุ่งยากวุ่นวายความปวดหัวนะครับหรือว่าเรื่องของ ภาวะความวิตกกังวลอะไรบางอย่าง เกี่ยวอาจจะเรื่องของคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญานะแล้วก็ อาจจะเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับนะอาจจะหมอแมนอาจจะไม่ได้บอกครบถ้วนนะครับแต่บางคนอาจจะเจอนอกเหนือจากนี้บางคนเจอเรื่องคดีความเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะบางคนเกี่ยวกับเรื่องของระบบออนไลน์ต่างๆนะปัญหามันมีแต่ว่ามันเปรียบเสมือนอะไรที่พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้แก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับนะเพราะว่าก็ต้องไม่ลืมว่า ราหูก็อยู่เรือนพฤหัส นะเป็นการเรียนรู้นะมีความวุ่นวายมาก่อนแล้วก็มีการเรียนรู้นะครับนั่นคือภาพรวมตั้งแต่ 17 ตุลาเป็นต้นมานะครับคราวนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมานะครับเริ่มต้นเดือนมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะมันก็มีเกณฑ์ได้มาและเกณฑ์ใช้จ่าย ดาวศุกร์ก็ยังเป็นนิจนะครับแต่ว่าเป็นอยู่แค่วันเดียวคือวันที่1นั่นแหละนะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นดาวศุกร์เนี่ยก็ยกย้ายคืนนั้นเลยคืนวันที่1เลยยกย้ายประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับคราวนี้สิ่งที่ย้ายเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยก็ต้องบอกว่าราศีนะหรือลัคนาราศีกันจะเป็นราศีที่ การเงินดีมากๆเลยนะบอกอย่างนี้ การเงินในเดือนธันวาคมจะดีมากๆนะนี่ไม่ได้พูดอวยหรือว่า ใช้คำว่าแบบ มาพูดให้แบบมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนมาดูเยอะๆเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ก็ว่ากันตามดาว ดาวศุกร์นะโคจรเคลื่อนยกย้ายเสิร์ชนะครับก็คือเดินเร็วด้วยนะ เข้าสู่ตำแหน่งกดุมภะนะตำแหน่งการเงินนะครับแปลว่ารายได้จากการทำงานรายได้จากการค้าการขาย รายได้จากทุกทิศทุกทางนะครับอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องโชคลาภนะ เราพูดถึงเรื่องของวิถีทางของการได้เงินก่อนนะครับเพราะนั้นถ้าคุณค้าขายคุณจะกำไรดีคุณจะได้เงินนะเผลอๆได้เงินเกินกว่าที่ กำไรของสินค้าอีกนะครับบางทีได้ทิปรางวัลนะมีเกณฑ์ที่ได้ทรัพย์นะได้เงินนะครับชัดเจนเลยนะครับตั้งแต่วันที่1เนี่ย นะวันที่1ก็คือต้องเป็นกลางคืนนะ <laughs> เพราะดาวศุกร์ย้ายกลางคืนนะครับก็ยาวเลยนะไปถึงประมาณช่วงปลายเดือนนะครับวันที่26ธันวา พูดง่ายๆว่า ส่งท้ายปี66เนี่ยในเดือนธันวาเนี่ยราศีกันเป็นช่วงที่กอบโกยนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะรับงานอีเวนต์นะครับจะเป็นมีงานฟรีแลนซ์เข้ามาทำนะครับงานรับจ้างนะครับหรือว่าเงินนะมีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือนด้วยมีเกณฑ์ได้โบนัสนะครับนะการเงินเนี่ยโอ้เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยเข้มแข็งมั่นคง นะครับ <laughs> สุดยอดนะคือถือว่าเป็นราศีที่การเงินเนี่ยดีที่สุดเลยนะดีที่สุดใน12ราศีเนี่ยในเดือนธันวาคมนี้ราศีกันการเงินดีที่สุดนะครับจะถามว่ามีรายจ่ายไหมมันก็มีแหละนะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับมันก็มีอาจจะเป็นหนี้สินระยะยาวอาจจะเป็นอะไรที่เป็นค่าประกันต่างๆนะครับเป็นเงินที่เราต้องจ่ายเป็นรายปีอะไรแบบนี้ก็จะมีอยู่ นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเราหาได้เนาะถือว่าสบายๆเราหาได้อยู่นะครับ แต่เรื่องการงานเนี่ย เน้นไปที่งานเก่าๆนะครับเน้นไปที่การคีปงานเก่าๆการเก็บรักษางานเก่าๆการรื้องานเก่าๆเนี่ยมาทำ นะครับ บางทีอาจจะต้องเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นงานที่อาจจะไม่ได้คืบหน้ามาก นะเป็นงานที่ต้องทำแบบเหมือนแก้ปัญหาไปแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดที่เป็นงานที่คืบหน้าหรือเดินหน้าสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้เดินหน้าเพื่อสร้างสิ่งใหม่ นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นงานที่ แก้ไขและปรับปรุงสิ่งเดิมสิ่งเก่านะครับ ดาวการงานเนี่ย ก็โคจรพักองศาก็คือถอยหลัง นะครับในวันที่7เพราะฉะนั้นตั้งแต่วีคแรก1ถึง7เนี่ยการงานยังคืบหน้ายังชัดเจนยังสวยงามแต่พอวันที่7เนี่ยนะครับดาวเนี่ยถอยหลังจนข้ามราศีเลยนะดาวพุธถอยหลังจนข้ามราศีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องกลับไป connection กับเพื่อนเก่าๆนะกับสังคมเก่าๆนะกับคนรู้จักเก่าๆกับญาติพี่น้องเก่าๆอาจจะเจอเพื่อนเก่านะอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้อง ทำงานอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือไปมาหาสู่กันนะกับเพื่อนเก่าเพื่อนที่เคยรู้จักกันมานานนะครับไปเจอกับสังคมเก่าๆนะอาจจะต้องแก้ปัญหาบางอย่างให้เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับนะตรงนี้มีเกณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะแต่ถามว่า มันถึงกับแย่ไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะครับไม่ได้ถึงกับแย่มากนะฮะ มีเกณฑ์ที่ต้องเหมือนกับแบบว่าการงานบางอย่างอาจจะต้องเลิกต้องยุติไปแล้วก็ เหมือนแก้ไขแก้ปัญหานะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงบางอย่างนะเกี่ยวกับงานนะในรายละเอียดในเรื่องงานอันนี้จะชัดเจนนะครับ พอช่วง กลางกลางเดือนเนี่ยนะครับ กลางกลางเดือนเนี่ยนะ มีการยกย้ายของดาวอาทิตย์นะครับ พอมีการยกย้ายของดาวอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลนะส่งผลนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคราวนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สินนะครับยวดยานนะครับที่อยู่อาศัยนะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะอุปกรณ์ IT คอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอาจจะมีเรื่องของการชำรุดทรุดโทรมหรือปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับเคลื่อนย้ายนะฮะใครที่เหมือนกำลังอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของยานพาหนะเนี่ยราศีกันนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยช่วง17ธันวาคมเป็นต้นไปมีเกณฑ์เปลี่ยนสำเร็จนะครับใครอยากจะซ่อมแซมรีโนเวทต่อเติมนะที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่งานตรงนี้มันจะคืบหน้าแบบเห็นได้ชัดนะแล้วก็ ถามว่าดีไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับไม่ดีไม่แย่ไม่ถึงกับดีเลิศแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรสามารถที่จะทำได้ นะครับคราวนี้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะ ดาวการเงินเนี่ยมันยังดีต่อเนื่อง ในช่วงวันที่1ถึงวันที่26ก็ว่าดีแล้วดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดี พอ26เป็นต้นไปเนี่ยนะครับนะปรากฏว่าดาวการเงินโคจรเป็น3แก่ลัคนาเป็นปทุมเกณฑ์นะครับเป็นปทุมเกณฑ์ เขาเรียกว่าเงินที่คุณรอ บางคนอาจจะรอโบนัส บางคนอาจจะรอเนี่ยออเดอร์นะที่ใหญ่ๆช่วงปลายปี บางคนอาจจะรอเงินสักก้อนหนึ่งที่จะได้ช่วงปลายปีนะครับ หรือว่าเป็นเงินตกเบิกนะเป็นเงินมรดก มีเกณฑ์จะได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเกณฑ์จะได้ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีแป๊บๆนะครับก็จะมียาวไปถึงวันที่20มกราคมปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินของราศีกันโคจรดีคาบเกี่ยวเนี่ยตั้งแต่ส่งท้ายปีคือเดือนธันวาคม คาบเกี่ยวยาวไปถึงเดือนมกราคมปีหน้าเกือบจะหมดเดือนเลยเกือบจะสิ้นเดือนเลยนะวันที่20นะครับเพราะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยถือว่าดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับดาวการงานก็จะเดินหน้าในวันที่9มกราคมแสดงว่า เรื่องของงานเรื่องของธุรกิจการค้าการขาย อาจจะมีปัญหาหรืออะไรให้แก้อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยคือต้องแก้ปัญหาเยอะหน่อย แค่บางช่วงเท่านั้นเองตั้งแต่7ธันวาคมไปจนถึง8มกราคมประมาณ1เดือนพอหลังจากนั้น9มกราคมดาวการงานเดินหน้าครับ เรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้าการขายการเป็นตัวแทนนายหน้าเป็นคนกลางการติดต่อสื่อสารการประสานงานต่างๆประสบผลสำเร็จดีในช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นไปอันนี้ดูล่วงหน้าครับเกี่ยวไปเลย <laughs> ไอ้ช่วงปลายปีก็ว่าดีแล้วนะส่งท้ายปีเนี่ยก็ว่าดีแล้วนะต้นปีหน้าอีกก็ดีนะครับในช่วงมกราคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปจิตตกบางคนกลัวในเรื่องของดวงพินทุบาทนะ ราหูเล็งลักเสาเล็งลักอะไรแบบนี้คนจะกลัวนะครับก็หมอแม่นตัวหมอแม่นเองก็ราศีกันเหมือนกันนะเป็นชาวราศีกันเกิดวันที่25กันยายนนะครับนะปี2525เขาเรียกว่าเกิด25เดือน9นะปี2525เลยนะครับอันนี้แม่บอก วันเดือนปีเกิด <laughs> ออกสาธารณะเลยนะครับนะมีแต่เลข25 25 25เลยนะ เป็นคนที่เกิดราศีกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ในดวงเนี่ยมีดวงดาวพินทุบาทถึง3ดวงด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ประสบ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับดวงแตกดวงร้าวหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยมามากนะก็ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่ทุกวันนี้สามารถสร้างชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็ไม่เดือดร้อนได้นะครับเพราะนั้นชาวราศีกันที่ฟังหมอแมนอยู่ตรงนี้ ท่านก็สามารถที่จะผ่านไปได้เช่นเดียวกันถึงแม้พระราหูจะเล็งดวงชะตานะครับก็เล็งเหมือนกันเนี่ยเราก็โดนเล็งเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่ว่าราหูเนี่ยยุคสมัยก่อนอาจจะน่ากลัวนะครับแต่ยุคสมัยนี้ไม่ได้น่ากลัวแล้วเพราะว่าราหูเปรียบเสมือนเรื่องของต่างประเทศราหูเปรียบเสมือนเรื่องของโซเชียลมีเดียออนไลน์การค้าขายแบบออนไลน์บางทีเนี่ยคุยกันคือคุยแชทเนี่ยไม่เห็นตัวตนมีการปิดบัง ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เห็นหน้าอย่างนี้ก็เข้าเกณฑ์ราหูแล้วนะเพราะฉะนั้น โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับออนไลน์เนี่ยมันคือราหูไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดคน generation ใหม่ๆนะที่ใกล้ชิดกับออนไลน์ใกล้ชิดกับอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะหาเงินหาทองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ก็จะยิ่งง่ายเลยนะครับใครที่ฟังหมอแมนแล้วเป็นวัยกำลังทำงาน20กว่า30กว่าเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะแต่ถ้าใครเป็นวัยที่แบบว่าอย่างหมอแมนเนี่ย40ขึ้นไปแล้ว หรือพี่ๆน้าๆอายุ 50-60 เนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะ ตักเตือนในเรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพพลานามัยสักนิดนึงก็ราหูเนี่ยมาเล็งลัคนาราศีเนี่ยบางทีมันจะนอนไม่ค่อยหลับนะบางทีเนี่ยมันจะชอบดีดตอนกลางคืน <laughs> ดึกๆนะบางทีนอนเนี่ยนอนแต่หัวค่ำนอนแต่หัววันแต่ไปตื่นเนี่ยกลางดึกเลยบางคนตื่นตี 3บางคนหนักกว่านั้นตื่นตี 1ตี 2นะครับตื่นมาแล้วบางทีก็นอนไม่ได้แหละนอนไม่หลับนะพี่ๆที่สูงอายุแล้วเนี่ยบางทีจะประสบปัญหาแบบนี้นะครับแล้วพอดาวพระราหูมาเล็งดวงชะตาราศีเนี่ยก็ยิ่งเจอกับสถานการณ์แบบนี้ตื่นกลางดึกนอนไม่ค่อยพอหรือไม่ก็ดึกๆไม่ค่อยนอนเนี่ยนะก็เจอสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็มีความสุ่มเสี่ยงกับเรื่องของสุขภาพนะความดันต่างๆระบบภายในต่างๆนะครับใครที่เป็นนักดื่มนะก็อาจจะเพลาๆหน่อยเพราะว่าราหูนั้นแปลว่าของมึนเมาถ้าช่วงนี้ใครดื่มหนักนะดื่มไม่ลดละดื่มไม่บรรยะบัญญังมีสิทธิ์ที่ร่างกายมันจะอ่อนแอมันจะทรุดโทรมกว่าปกติได้นะครับแต่วันนั้นก็นี่ก็ฝากเตือนกันเรื่องของสุขภาพพลานามัยแล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับก็หมั่นพากันไปทำบุญนะไปเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานบ้างนะครับทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะล้างป่าช้าอะไรเงี้ยทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายแล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรมคนที่มีคู่แล้วนะให้พากันไปทำบุญแบบนี้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยก็ไปทำบุญได้แต่คนโสดมันจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเรื่องของรักๆใคร่ๆเนี่ยมันยังไม่สามารถตกล่องปล่องชิ้นเพราะฉะนั้นคนโสดราศีกันย์ถ้าเจอคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะถูกตาต้องใจกันอาจจะรู้สึกว่าชอบมากเลยถูกใจนะครับเพราะดาวราหูคือดาวแห่งความลุ่มหลงนะเวลานะเล็งลัคนาราศีแล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความลุ่มหลง ได้ง่ายกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีก็มีได้แต่ว่าอย่าเพิ่งตกลงปลงใจที่จะอยู่ยาวนะอย่าเพิ่งตกล่องป่องชิ้นอย่าเพิ่งปล่อยตัวปล่อยใจนะครับเพราะว่า ราหูก็ยังเป็นพินทุบาทอยู่ที่เล็งดวงชะตาราศี ดาวคู่ก็คือดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นมรณะ นะเป็นราชาโชคในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นอาจจะเจอแบบประเดี๋ยวประดาวมาไวไปไวนะมาเร็วเคลมเร็วนะเพราะนั้นถ้าเกิดสาวๆน้องๆหนูๆที่มีความสุ่มเสี่ยง นะครับก็ขอให้ระมัดระวังตัวเวลาไปไหนกลางค่ำกลางคืนนะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุที่ไม่ดีกับเราได้นะครับเพราะว่าราหูเป็นพินทุบาทนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนคู่นะอาจจะถูก ละเมิดถูกข่มเหงนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตเตือนนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆมีบุตรมีหลานที่เป็นราศีกันก็บอกให้เขา เพิ่มความระมัดระวังให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงในช่วงนี้ไปโยกสัมพันธ์กับพระเกศโยกสัมพันธ์กับมฤตยูด้วยนะครับแล้วราศีกันเองช่วงนี้ก็เซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะครับก็จะสัมผัสได้กับเรื่องของสิ่งเร้นลับอะไรที่มันเหนือธรรมชาตินะก็เน้นว่าให้ไปทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำณสถานที่นั้นๆด้วยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้กับดวงวิญญาณที่เร่ร่อนนะครับเท่านี้เราก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วนะฮะเอาล่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันแล้วก็ลัคนาราศีกันนะครับส่งท้ายปีก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจนะครับใน วันที่30เมษายนปี67เนี่ยดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งสุภะแปลว่าความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย ชาวราศีกันเนี่ยไม่ธรรมดา ก็เป็นหนึ่งในราศีที่ ถึงแม้จะถูกพระราหูเนี่ยเล็งดวงชะตาอยู่แต่ว่าดาวพฤหัสบดีก็ให้คุณเหมือนกันเพราะฉะนั้น ต้องแยกกันไอ้สิ่งที่มันมีปัญหามีความวุ่นวายก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ สร้างความเติบโตให้เราสร้างความก้าวหน้าให้เราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ราศีกันเนี่ยทุ่มเทพลังกายพลังใจสรรพกำลังทุกอย่างนะเพื่อที่จะผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้า มุ่งมั่นทำงานให้ดีทำธุรกิจให้ดีนะครับเรื่องของความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ดีก็โอเคนะปล่อยวางไว้ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปโฟกัสกับเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรมากเพราะว่าถึงโฟกัสไปมันก็ไม่ค่อยดีขอให้เราโฟกัสในเรื่องการงานในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตแล้วชีวิตคุณน่ะดวงคุณน่ะคุณจะรู้สึกว่าดวงคุณดีนะดีกว่าที่คุณคิดอีกนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับราศีและลัคนาราศีกันทุกท่านเลยนะครับพบใหม่คลิปต่อไปครับนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ